สวัสดีครับ มาเจอกันกับผมอีกแล้วครับ บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน วันนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพี่น้องมาชม สวนเศรษฐกิจพอเพียงครับผม มาดูกันครับว่าเพิ่นปลูกอีหยังแน่ครับ โอ้ย เอาหลายอย่างเนาะ
มาเบิ่งบักแตง
ปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายอย่าง นี่คือสวนแตงครับ ที่เพิ่นปลูก ใกล้สิได้เก็บแล้วต้นนี้ครับ
เก็บเริ่ม
เก็บส่งออกขายตลาดเนาะ
ครับผม
เศรษฐกิจดี โอ้ ครับ สวยงามครับผม สวนเพิ่น แตงกำลังกินแซ่บครับพี่น้อง โอ้ ตาข่ายนี่ทำเองตัวนี้ครับ
ทำเองครับ
โอ้ บ่ได้ซื้อครับ
ต้นทุน
ประหยัดต้นทุน ลดต้นทุนเนาะ
หวาน
ปลอดสารพิษบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้ หวานดีครับ
กรอบหวาน
หวานหวานครับ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ปลูกข่าพร้อมเด้อครับ ข่าเพิ่นก็ขายเด้อครับ ข่าเพิ่นก็ปลูกไว้เยอะเลย ถ้าอยากได้มารับนำเพิ่นได้เนาะครับเนาะ ราคาก็ตามตลาดแล้วครับ เยอะเลยครับ ถึงเวลานั้นเพิ่นก็ขุดออกไปขายนำตลาดได้แม่นบ่ครับนี่ข่า เกษตรผสมผสาน ระบบน้ำนี่สูบมาใส่เอาบ่ครับ เพิ่นสูบน้ำเอาเนาะครับเนาะ สูบจากสระ นี่ครับ ตาข่ายเพิ่นครับ เพิ่นถักเองเลยครับ ประหยัดต้นทุนครับผม ซื้อเชือกมาม้วนเดียว ถักให้เขาขึ้นเอง ถือเป็นความคิดที่ดีครับผม เป็นไอเดียที่ดีมากๆ ประหยัดลดต้นทุนได้ บ่จำเป็นต้องไปซื้อท้องตลาด วันนี้ก็ลมแรงเนาะครับ ก็บางทีก็เสียงลมอาจจะเข้า ก็กราบขออภัยครับผม ทางนี้ปลูกถั่ว โอ้โห ถั่วกำลังออกดอก งามเลยครับ ดีๆ ครับ ตาข่ายเพิ่น ไอเดียสุดยอด
ประหยัดต้นทุนครับไปต่อยอดได้
ประหยัดต้นทุนเนาะ โอ้ต้นมะพร้าวน้ำหอม กำลังงามเลย ทางนี้เป็นสวนมัน ต้นมักซิดาครับ มักฝรั่ง สูบน้ำ <laughs> สุกบ่ <laughs> พันหมากฝรั่งนี่เฮาไปหาซื้อมาแต่ไสครับ
ตามท้องตลาดครับ
ตามท้องตลาดที่เพิ่นวางขายเนาะ
แล้วเราก็มา ต่อยอดคือว่ามาตอน
เอามาตอนอีกเนาะครับ
ไล่เม็ดครับผม
ฝรั่งไร้เม็ด
ซีมรส
ครับขอบคุณครับ ถือว่าอิ่มแล้วครับผมวันนี้ ต้นส้มโอครับผม ดีดีครับ อู้มะเขือเทศกระปุก ใกล้จะได้เก็บลูกแล้วตัวนี้ครับ
ตอนนี้คือ ยังบ่ได้เทศเทื่อ
ยังบ่ได้เทศเที่ยว่าท่าน
จำวัดอยู่
<laughs> ข้าจำวัดอยู่ <laughs> โอ้ปลูกหลายอย่างครับผม ต้นมะพร้าวน้ำหอม
กะหล่ำ
อ๋อนี่คือสวนกะหล่ำ ปลูกกะหล่ำครับผมกะหล่ำปี
กำลังเก็บขาย
กำลังเก็บขายครับผม ขายไปขายเองบ่ครับ
เพิ่นมารับครับ
อ๋อเพิ่นมารับซื้อเนาะ
เพิ่นมารับถึงสวนเลย
มารับถึงสวน ขายเป็นกิโลบ่ครับผม
ครับผม
ขายเป็นกิโลเนาะ พื้นที่นี่เขาใส่ปลูกนี่ประมาณจากไรครับผม
2 ไร่ 2 งานครับผม
ประมาณ2 ไร่ 2 งาน
เฉพาะ ที่ปลูกผัก
ครับผมเฉพาะที่ปลูกพืชผักเนาะ นี่ครับ พื้นที่ที่เพิ่นพอปลูกประมาณ2 ไร่ 2 งานมาสั่นว่า ดีครับสวนเกษตรผสมผสาน ปลูกหลายอย่าง เก็บขายหลายอย่างเนาะ ยังเหรอครับ <laughs> โอ้มีรูปู ใส่น้ำขึ้นไปเนี่ยขึ้นมานี่ สุดยอดวิถีครับผม เกษตรครบวงจรเลยทางโน้นคือ ปลูกกล้วยน้ำว้า ไปตลาด และก็ มะละกอครับผม หอมครับผม ผักชีครับ ผักชีลาว ผักชีครับ โอ้ย ลม ขอโทษขออภัยนะครับ ลมแรงจริงๆ ครับ นี่หัวหอมครับ หอมแบง ดีครับ เศรษฐกิจดีครับ ปลูกไปตลาด พริกก็มีครับผม
ผลไม้ครับ ให้ตากล้องชิม
<laughs> ชิมบ่ได้ครับ นี่ก็หลายอย่างนะครับผม <laughs> ชิมบ่ได้ ชิมบ่ได้ครับ ทั้งแตงทั้งหมากฝรั่ง พริก งามๆ ครับ โอ้ นี่แหละครับ เฮ็ดสวนอยู่บ้านเฮาก็สร้างอาชีพได้ดีเนาะครับเนาะ ก็มีผู้มารับซื้อถึงที่ และบางวันเพิ่นก็เก็บไปตลาด ไปขายเอง คือเป็นผู้กำหนดราคาเองครับผม อยู่ตลาด นี่ก็แปลงผักสลัดครับผม เกษตรผสมผสานสุดยอดอีหลีครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูก นี่ครับ ต้นพริกกำลังสวยเลยครับ พริกนี่ครับ ปลูกนานปานใดแล้วครับ อายุประมาณจักเดือนครับ
อายุ 2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าเนาะ ได้แค่นี้ก็เก็บขายได้ตลอดเลยครับนี่
2 เดือน 3 เดือน
ปลูกหยังครับนี่ ต้นหยังนี่
โกโก้ครับ
อ๋อ โกโก้ เป็นจั่งซี้บ่ครับ ต้นโกโก้ โกโก้ โกโก้ โอ้ ดีดีดีครับ ผสมกันไปเนาะครับ มีต้นมะเขือด้วย มาดูทางนี้กันครับ โอ้ ทางนี้คือบ่อน้ำครับผม นี่แหละเพิ่นสูบน้ำจากตรงนี้แหละลงไปใส่ นี่ครับนี่ เพิ่นเอาเศษผักเนาะ มาให้ปลากิน ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสัตว์เฮาอีก ที่สัตว์เลี้ยง ผักพายผักกระจองก็มี เอามาปลูกเองบ่ครับนี่ โอ้ เยอะเลยครับ เก็บไปตลาดได้สบายเลยนี่
โอ้ มีหนูพร้อมบ่เนาะ
โอ้ งามเลย ปลูกไว้ตามทุ่งนาเลยครับ ผักกันจอง ผักพาย โอ้ มีฮอดหนูว่าท่านพี่น้อง นี่แหละครับ ความอุดมสมบูรณ์บ้านเฮา
ห้อย ห้อยเด้อ
อ๋อ หนูเลี้ยงก็มี หนูธรรมชาติเพิ่นก็มีครับ ดีดีดี แม่นหยังล่ะครับ แม่นหยังล่ะ โอ้ มันมีรู
มันมีรู
หนูตัวนี้ครับ
หนูเลี้ยงก็มี ธรรมชาติก็มี อยู่นี่ก็
โอ้ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ ผักสะเดา ผักสะเดาเพิ่นก็เก็บไปตลาดเด้นะครับ ทางนี้ก็พริก โอ้ ครับพี่น้อง มะละกอลูกโตโต โอ้ ลูกใหญ่อีหลีครับพี่น้อง กระสะออนครับ นี่มะเขือ ได้เก็บจักเทื่อละไปครับมะเขือ ได้เก็บทุกมื้อเนาะ
ตัวนี้น้อย ตัวนี้ก็สิใหญ่
เก็บออกขาย เฮาไปขายจั่งใดครับ โลเป็นโลบ่
ขายเป็นโลครับ มีคนมารับคือกันครับ
โอ้ มีคนมารับคือกันเนาะครับเนาะ มีพ่อค้ามารับถึงที่เลย โอ้ นี่ หอมครับผม หอมบ้านเฮา หอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยแม่นบ่ครับ ผักชีใบเลื่อย ทางนี้คือหมากกระทัน ทางนี้หมากพุทรานะครับ โอ้ ดกแท้ครับนี่
ไร้สารครับผม
ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ ยังไงครับ แซ่บบ่
สามรส
แซ่บๆ พี่น้องครับ เก็บขายได้สบายเลยครับนี่ แถวบ้านเฮานี่ หากินยากครับ ถ้าบ่ซื้อเอา สุดยอดครับ นี่ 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 อู้ หน่วยแซ่บๆ เอาหน่วยนั้นมากินดูครับคุณ นั่น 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 นั่น
โอ้ มาสี่ไก่
<laughs> นั่นแหละ เออ เยี่ยม ขอบคุณครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิต เกษตรพอเพียงครับผม เกษตรผสมผสานพอเพียง หมากพุทรานี่ก็เก็บขายได้
ขายโล 25
โลละ 25 บาทเนาะครับ เพิ่นขายอยู่นี่
โอ้ย อยู่นี่มาขายโล 20 อยู่เนี่ย
อยู่นี่เพิ่นขายโลละ 20 ว่าซั่นครับ ดีดีครับ เกษตรสุดยอด เกษตรพอเพียง ดก ดกครับ ดกมากๆ เลย เรียกหน่วยกินเอาเพิ่นว่า กินได้ตามสบายเพิ่นว่า มาเยี่ยมเพิ่น มากๆ ดกมากๆ นี่ครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอด อร่อยครับ อร่อย สุดยอด เยี่ยมเลยครับ เอาครับผม คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันนำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆ กันไปครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ